สวัสดีครับอยู่ผมนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก ReShade นะครับ เป็น ReShade ที่แบบ สำหรับเล่น roleplay หรือว่าแบบ ถามว่า boxing ได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมาะกับการเอาไว้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่ก็เหมือนแบบ เอาไว้ใส่เล่นนะครับ ก็ อันนี้คือเดิมๆนะครับ อันนี้คือเดิมๆของผมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยว ผมจะกดเปิด ReShade ให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ มันก็จะสดใสกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่น้ำก็อาจจะดูแบบเขียวมรกตนะครับ โอเคครับ ไม่รู้ดิ ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูแบบสถานที่ต่างๆก็ได้นะครับ วาร์ปปึ๊บ ปรับสภาพอากาศเดี๋ยวลองปรับฝนดูนะครับ นี่ ฝนตกก็ยังสว่างอยู่นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมีเมฆ อันนี้ก็คือน่าจะอันเมื่อกี้ เฮ้ย หิมะตกยิ่งสวยไปใหญ่อ่ะ คนดู อันนี้คือฮาโลวีน คืออะไรอ่ะ อ๋อ ครับ ก็เอาค่าปกตินะ ส่วนกลางคืนนะครับ นี่กลางคืนไม่มืดนะครับ กลางคืนไม่มืดนะ ดูดิ กลางคืนไม่มืดนะครับ สว่าง จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ผมจะรีวิวอะไรแล้วอะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนเย็น พระอาทิตย์จะตกดิน เนี่ยครับ แสงสวย นะครับ สีสด อันนี้ตอนเช้า โอ้ ตอนเช้ายิ่งสวยนะครับ เวลาค่าปกติ โอเคครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ ผมอาจจะแบบ ไม่มีบูท FPS ด้วยหรอ ผมเพิ่งรู้นะนี่ โอเคครับ ไม่ได้เข้าไฮนาน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ก็ผมขอคนละไลค์ คนละแชร์ คนละติดตาม แล้วก็คนละคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ชี้หน้าเลย บ๊ายบายครับ